สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการตามดีค่ะ รายการที่พาทุกท่านนะคะ ไปพบกับเรื่องราวดีๆ ผู้คนดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ ไปกับป้องค่ะ
นุชค่ะ
อุ้ยช่วงนี้
อืม
คือเราก็อยากพาไปตามอะไรดีๆนะคะ แต่ว่าเราก็คงละเลยผู้ที่กำลังประสบภัยไม่ได้นะคะ
ใช่
ก็น่าเห็นใจ
อืม
ก็ขยายเป็นวงกว้างมากขึ้น
เนาะ กับน้ำท่วมในหลาย ๆ จังหวัด ค่ะ
ค่ะ ก็เพื่อนเองที่บ้านเพื่อนก็โดนท่วมอยู่
อืม
หลาย ๆ บ้านเลย
ค่ะ
ก็เห็นใจเพราะว่าตอนปี 54
อืม
บ้านตัวเองก็ท่วมเหมือนกัน
อืม บ้านหนูก็ท่วม
ก็เลยใช่ไหมก็เลยเข้าอกเข้าใจหัวอกคนที่โดนน้ำท่วม
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขนของเหมือนกันนะ
เนาะ ก็ต้องเตรียมนิดนึง
เสียวๆวันๆ
แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพโรคภัยต่างๆด้วย
ใช่แต่เหนืออื่นใดตอนน้ำท่วมต้องระวังเรื่องฟืนไฟด้วย
ใช่
พอเราคิดว่ามันเป็นน้ำปุ๊บไม่น่าจะมีเรื่องฟืนไฟแต่ฟืนไฟนี่แหละค่ะมันไม่ใช่ทำให้ไฟไหม้แต่มันจะไฟดูดไฟช็อต
นะ ใช่ย้ายปลั๊กขึ้นที่สูงต่างๆค่ะ
ใช่ นะคะเพราะงั้นก็ต้องระวังดูแลรักษาตัวเองดีๆนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวมาพบกันในช่วงเพิ่มดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงเพิ่มดีนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เรามีเรื่องราวดีๆ มามอบให้กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้น้องนุชมีเกร็ดเคล็ดลับอะไรมาคะ
อืม วันนี้มีเรื่องของการทักทายแบบ cheek to cheek
ฮะ
พี่ป้องเคยเห็นป่ะบอกว่าเวลาเราไปดูแฟชั่นโชว์อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบบการทักทายแบบเอาแก้มชนแก้มกันแบบนี้
อ๋อเคยเห็น แต่แบบพอดีจะนึกถึงแต่วัฒนธรรมฝรั่งไง พอเป็นวัฒนธรรมไทยก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
เราใช้ cheek to cheek ด้วยไหม จนกระทั่งน้องบอกว่าบนเวทีพวกแคทวอล์ก
ใช
พวก่งานสังคมอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ พวกงานสังคมหรืองานแฟชั่นอันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะทักทายกันแบบนี้ ก็คือว่าส่วนใหญ่เวลาที่เราเห็นการ
อืม
shake hand กันเนี่ย ก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกก็ shake hand กันปกติ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการเจอครั้งแรกแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าคนนี้เขา
อ่า
nice กับเราจังเลย เราอยากจะผูกมิตรกับเขา แล้วก็เรารู้สึกดีกับเขาจริงๆ การลาจากเนี่ยค่ะก็เป็นการใช้ cheek to cheek ได้เหมือนกัน
โอ้ตายแล้ว
ทีนี้ตามหลักสากลก็จะเป็น2ครั้ง ก็คือว่าเราไปทางซ้ายเอียงตัวไปทางซ้ายก่อนนะคะ ก็คือสมมติด้านนี้เราเอียงไปทางนี้ก่อน แล้วก็มาด้านนี้ต่อค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะแค่เอียงแบบเฉียดๆกันเฉยๆ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนในครอบครัว หรือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทมาก สามารถ ริมฝีปากไปโดนแก้มเขาได้
อ๋อเหมือนแบบ เนี่ยเหรอคะ
ใช่แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วในสากลธรรมดาก็แค่เฉียดแก้มเฉียดๆกันเฉยๆ
แต่แค่แก้มแก้ม
แทบจะไม่โดนกันเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้ก็จะมีในบางประเทศเหมือนกันนะ อย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าฝรั่งเศสก็จะเป็น3ครั้ง ก็เป็น 1 2 3ก็คือเขาจะถือว่าเริ่มข้างไหนก็ไปจบที่ข้างนั้น
อ๋อ
ก็คือ 1 2 3 แบบนี้ แต่ในบางประเทศก็มี
มีไหมที่แบบตึงตึงแล้วจบตรงกลาง
อันนี้พี่ป้องจะได้
<laughs> ได้คิสแทนไม่ได้ชีค
เพื่อน จะเป็นคิส ทีนี้ก็จะมีบางประเทศเหมือนกันที่เป็น4ครั้งก็จะแล้วแต่ธรรมเนียมของแต่ละประเทศไปแต่ถ้าสมมติเมืองไทยนะคะหรือว่าสากลในเรื่องของแฟชั่นโชว์นะคะดีไซเนอร์ต่างๆทักทายกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
แล้วถ้าสมมติเราคอเคล็ดอยู่ล่ะคะน้อง
ก็สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะอย่างนี้เลย
อย่างนี้อย่างนี้ช้าๆค่ะช้าๆปวดช้าๆอย่างเงี้ยเหรอ
นะก็ ทีนี้บางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วมือไม้เราจะทำยังไงเราบางทีมัน
กอดเหรอ
ทำไม่ถูกเราก็จะแบบไม่รู้จะทำยังไงก็สามารถเอามือจับตรงไหล่ของเขาได้หรือว่าช่วงข้อศอกก็ได้เหมือนกันเหมือนจึ๊บจึ๊บอย่างนี้ได้เหมือนกัน
หรือเอามือไว้อย่างนี้ ถ้างั้นพี่แถม
ค่ะ
เป็นการทักทายเหมือนกันเมื่อกี้น้องพูดเรื่องการ shake hand ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สมมติอย่างถ้ากรณีนี้นะคะถ้าสมมติพี่เป็นคนเริ่มทักทายน้องแล้วพี่
อืม ค่ะ
shake hand โดยที่มือพี่คว่ำอยู่อย่างนี้นะคะนั่นหมายถึงว่าอำนาจในการเจรจาต่อรองหลังจากการ shake hand นี้จะอยู่ที่พี่ทันที
อุ๊ยตายแล้วฉันกลับ <laughs>
<laughs> นะคะในขณะที่ถ้าสมมติว่าพี่มาเปิดแบบนี้แล้ว shake hand กันอย่างนี้
ค่ะ อืม
แสดงว่าพี่ยินยอมที่จะมอบอำนาจนั้น
อ๋อ
ให้กับน้องเหมือนที่เวลาผู้ชายเขาอย่างนี้ไง
จุ๊บ
ก็คือมอบอำนาจให้กับน้องด้วยการ
ค่ะ
แบมือไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นโดยหลักสากลแล้วเวลาเรา shake hand เราก็จะยื่นไปตรงๆแบบนี้
อืม อืม ตรงๆ
นะคะเพื่อจะสื่อสารว่าเรามีการเจรจาต่อรองที่เท่าเทียมกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันเชื่อไหมว่าในอเมริกันเนี่ยมีการทดลอง
อืม อา ค่ะ อา
การจับมือแบบ เอเชียบ้านเราโดยเฉพาะจับมือแบบญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย
อืม อืมอืม
โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจับเขาจะจับแบบนี้สองมือประคอง
อืม
แล้วเขย่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
เขาบอกว่าเอาไปให้ทหารอเมริกัน
เออ
ทดลองปรากฏว่าทหารอเมริกันรู้สึก ชักกระดือยอะ
มันเหมือนกับว่ามันเยอะมันแบบมันประกบอะเนาะ
ขนลุกแบบเฮ้ อประกบเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับความหมายของทางญี่ปุ่นแล้วการจับแบบนี้เนี่ยคือการเคารพนับถืออย่างที่สุด
เอ อเออ ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
และการจับ shake hand แบบนี้ก็คือต้องก้มหัวลงด้วยแบบนี้
อืม อานะก็
เพราะนั้น
ดูให้ถูกกับบริบทของแต่ละประเทศนะ
ใช่ไม่ใช่ว่าเขายื่นมาปุ๊บอย่างนี้แล้วก็เอาหน้าตึงตึงตึงอันนั้นเป็นเต้นรำแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> เลือกเอาสักอย่างค่ะจะ
นะ
cheek to cheek หรือจะ
ค่ะ
shake hand กัน
อา
หรือถ้าจำมารยาทไทยๆก็ไหว้แบบไทยนี่แหละ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็ชัวร์ๆเลยค่ะ
สวยงามนะคะ ของพี่ก็เหมือนเดิมค่ะกลับมาพบกับซีรีส์เกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะในช่วงเพิ่มดีค่ะ
อา อืม ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงเพิ่มดีค่ะเมื่อกี้พี่ป้องยังมีเรื่องของการตัดสินใจนะคะต่อจากที่ที่แล้ว
ใช่แล้วอย่างที่เรียนไปแล้วว่า 3 วีคนี้จะว่าด้วยเรื่องการตัดสินใจเพราะฉะนั้นสภาวะต่อมาค่ะที่เราต้องเจอเวลาตัดสินใจก็คือสภาวะของการตัดสินใจ
ค่ะ อา อืม อื ยังไงทำไมดูซ้ำซ้อนพี่ป้อง
การอยู่ในสภาวะ
เออ
บอกแล้วว่ามันเป็นกระบวนการมันมีสภาวะคราวนี้
ค่ะ อ่า
การตัดสินใจมันมี3แบบ การตัดสินใจแบบที่เป็นเรื่องของเฉพาะตัว
อืม
การตัดสินใจทางธุรกิจและการตัดสินใจทางสังคม
อืม
อ่ะพี่ยกตัวอย่างเวลาที่น้องอยากทำอะไรแล้วอยากให้พี่ตัดสินใจอะไรสักอย่างเช่นอ่ะพี่ตัดสินใจจะซื้อบ้าน
อืม อ่า
อย่างเงี้ยสมมติว่าพี่จะซื้อบ้านเพื่อทำโฮมออฟฟิศ
อืม
น้องบอกพี่ป้องซื้อแถวรามอินทรา
อ่า
ใช่ไหม
เออ
พี่บอกว่าไม่ได้น้องพี่ทำงานแถวปิ่นเกล้าพี่ต้องซื้อแถวปิ่นเกล้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นการตัดสินใจแบบเฉพาะตัว
อืม
เนาะรามอินทราอากาศดีอ่ะ
อืม
มีทางด่วนใกล้บ้านน้องด้วยอ่ะพี่รักน้องมากพี่อยากเจอน้องทุกวันอย่างเงี้ยนะ
เออ <laughs> อ่า
พี่อยากเจอน้องทุกวันพี่ก็เอาเลยซื้อรามอินทราเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อืม
เพราะว่าเฉพาะตัวแล้วรักกันมากเลิฟกันมาก
อ่า
ก็เลยอยากซื้อเหมือนที่พวกประเภทตัดสินใจซื้อบ้านกับแฟนก่อนแต่งอ่ะ
ค่ะ อ่าอ่า
ซื้อบ้านไปด้วยกันก่อนนั่นก็คือการตัดสินใจเฉพาะตัว
อ่า
แต่ในขณะที่มันมีการตัดสินใจแบบที่สองคือการตัดสินใจเชิงธุรกิจ
อืม
ถ้าพี่มองแล้วโฮมออฟฟิศ
อืม
พี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
อืม
สมมติพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดฝึกอบรม
อืม
แหมอยู่ชานเมืองอย่างนั้นอาจจะไปมาลำบาก
อืม
อยู่ปิ่นเกล้าเป็นใกล้บ้านพี่ใกล้ที่ทำงานพี่ก็อาจจะ
อืม
ลำบากนะ
อืม
ในเมื่ออันนี้มันเป็นธุรกิจที่เราสนใจจะเปิด
ค่ะ
มันต้องอยู่ใจกลางเมือง
สุขุมวิทไหมอ่า
ใจกลางเมืองสุขุมวิทอาจจะสู้ราคาไม่ไหว
ค่ะ <laughs> อ่า
<laughs> แต่เป็นใจกลางเมืองแบบที่มีรถไฟฟ้าผ่านแน่นอน
อ่าค่ะ
ใจกลางเมืองแบบที่รถก็สามารถไปได้สะดวก
อืม
ดินแดงไหม
เออ
ดินแดงทางด่วนก็มี
ค่ะ
โทเวมี
ค่ะ มาได้หลายทาง
รถไฟฟ้าก็มาจากอนุสาวรีย์ได้มาต่ออะไรได้
อ่า
และที่สำคัญค่าเช่าออฟฟิศก็ยังไม่เท่าไหร่
อืม
หรือจะหาบ้านก็น่าจะยังพอมีพวกบ้านมือสอง
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจ
อ่า
คือต้องอิงอยู่บนฐานว่าเราอยู่บนฐานโครงสร้างของความคิดแบบไหน
อืม
ถ้าคุณเป็นตัดสินใจแบบองค์กรของคุณ ก็ต้องดูว่าการตัดสินใจนั้นมันทำให้องค์กรเกิดผลได้ผลเสียไหม
อืม
นะคะไม่ใช่ตัดสินใจปุ๊บตัวคุณได้แต่องค์กรเสีย
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วคิดแค่ว่าก็เดี๋ยวฉันก็ลาออก
อืม
ลาออกไปไหนลาออกไปอยู่บริษัทที่เราไปตัดสินใจให้เขาได้อย่างนี้ไม่ได้อันนี้ถือว่าทุจริต
เออ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจทางธุรกิจต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของธุรกิจ
อืม
คำนึงถึงโครงสร้างขององค์กรเหมือนที่เราพูดในคราวที่แล้ว
อืม อืม
สุดท้ายการตัดสินใจทางสังคม
อืม
พี่คิดละ ถ้าพี่จะทำงานเปิดออฟฟิศแถวดินแดงสมมตินะเปิดออฟฟิศแถวดินแดง
อืม
พี่อยากช่วยเหลือองค์กรของพี่ช่วยเหลือโลกนี้ด้วยการแบบประหยัดน้ำมันเป็นสายกรีน
อืม อืม ค่ะ
พี่ก็คิดว่าพี่ต้องซื้อบ้านที่เอาแบบใต้ถุนสูง
อืม เป็นโซลาร์เซลล์
ให้ มีลมพัดโกรกได้
<chuckles> อืม
จะได้ไม่ต้องติดแอร์ทำเป็นที่ประชุมได้ระดมสมองได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ข้างบนทำเป็นห้องโล่งๆหน่อย
อืม
ใช่ไหมทำไว้สำหรับกรณีที่ มีการสอนที่สำนักงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องคิดแต่ในโล่งๆปุ๊บไม่พอไม่อยากใช้ไฟ
อืม อืมอา
เราก็ต้อง ทำหลังคาเป็นแบบที่ให้แสงทะลุลงมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัดสินใจเพื่อสังคมก็คือคำนึงถึงคนอื่นก่อนเลย
อืมอา ค่ะ อืม
ไม่ต้องคำนึงถึงตัวเอง
อืม
ไม่ได้คำนึงถึงองค์กรเลย คำนึงถึงองค์กรว่าองค์กรก็ได้ผลดีด้วยนะ
ค่ะ
มันเป็นผลตอบแทนสังคมแต่เหนืออื่นใดคำนึงถึงสิ่งที่สังคมจะได้มากกว่า
อืม อืม
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
นอกจากนี้ในเกณฑ์การตัดสินใจแล้วว่าสภาวะที่ต้องเจอก็คือต้องเจอว่ามันมีเรื่องปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกก่อนที่จะตัดสินใจ
ยังไงบ้างปัจจัยภายในอืม
อย่างเช่น ปัจจัยภายในก็คือแฟนพี่นี่แหละสามีพี่นี่แหละ
อืมอา
<laughs> อันนี้เป็นปัจจัยภายใน
ค่ะ
เงินในกระเป๋าพี่อันนี้เป็นปัจจัยภายในถูกไหม
อา ค่ะ
คือก็ถ้าพี่อยากซื้อบ้านเพื่อทำออฟฟิศ
อืม
เงินที่ไหนล่ะ
มีเงินเท่าไรอา
เฮ้แล้ว สินทรัพย์ที่พี่มีที่จะไปยื่นกู้เพื่อจะซื้อบ้าน
อืมอืม
มันจะผ่านไหม
อืม
เรื่องการทำสินทรัพย์อะไรยังไงทั้งหมดนี้เป็นเรื่องการตัดข้อมูลที่ต้องเป็นปัจจัยภายใน
อืม
ที่ต้องคิดให้ดีก่
ค่ะ
อนจะตัดสินใจซื้อบ้าน
อืม
ไม่ใช่เจอบ้านปุ๊บซื้อเลยโดยไม่ได้สนใจว่าแล้วในอนาคตเราจะเอาเงินจากตรงไหนมาผ่อนตรงบ้านตรงนี้หรือเอาเงินจากไหนมาซื้อบ้านตรงนี้นะคะ
ซื้อเลย อืม อืม
ในขณะเดียวกันมันก็มีปัจจัยภายนอก
ค่ะ
ปัจจัยภายนอกก็คือเจ้าของบ้าน
อืม
จะขายเราไหม
อ๋อ
แล้วถ้าขายขายเท่าไหร่
อืม ค่ะ
จะโดนเวรคืนไหม
เออ เออ
หรือ
เออ
รฟม.รฟ.อะไรต่างๆนานาไม่จะ
จะมาเอาที่ไหมเรา ตัดรถไฟ
แล่นมาผ่านลงตรงบ้านเราไหม
เออ ค่ะ
นี่เป็นปัจจัยภายนอกนะ
เออ
ซึ่งถ้าเราสามารถพิจารณาปัจจัยภายนอกได้คร่าวๆเราก็จะรู้ว่าทำเลนี้มันน่าซื้อจริงไหม
อืม
นะคะน่าตัดสินใจซื้อจริงไหม
ค่ะ
และสุดท้ายค่ะให้พิจารณาสภาวะว่าเราควบคุมได้หรือควบคุมไม่ได้
อืม
เราหาข้อมูลได้แต่บางอย่างเราควบคุมไม่ได้เช่น
ค่ะ
ภาวะน้ำท่วม ถูกไหม
อา
เราบอกเราจะซื้อตรงดินแดงเราดูปัจจัยภายในภายนอกครบถ้วนแล้วแต่มันมีสภาวะที่เราควบคุมไม่ได้นั่นก็คือน้ำท่วม
อืม อืม
น้ำมันมาแล้วมันก็ต้องหาที่ลงทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เกิดมาผ่านบ้านเราพอดีช่วงนั้นออฟฟิศปิดทำมาหากินไม่ได้แล้วเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้าน
กระจกเออ
จบเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น
กระจกอา
ปัจจัยไหนควบคุมได้ปัจจัยไหนควบคุมไม่ได้
ค่ะ อืม
ท่านววชิรเมธีบอกไว้ว่าปัญหา นะคะ มีสองแบบ ก็ถ้าเราบอกควบคุมไม่ได้คือแก้ไขไม่ได้
อืม อืม
ท่านบอกว่า กังวลใจไปก็เปล่าประโยชน์
อืม
แต่ถ้าปัญหาที่เราควบคุมได้แก้ไขได้
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่ามีสองทาง
อืม
ทำเลยแก้เลย
อืม
กับอีกทางหนึ่งคือถ้าแก้ไม่ได้ตอนนี้รอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วค่อยตัดสินใจที่จะแก้ไขก็ยังไม่สายค่ะ
อืม อาคมๆนะ
นี่ก็คือชุดซีรีส์ของการตัดสินใจชุดที่2 เหลือสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้าย
ค่ะ อืม เป็นประโยชน์มากๆพี่ป้อง
ค่ะก็เดี๋ยวไปพบกับช่วงเพลินดีเนาะ
ค่ะ ใช่คราวนี้ไปทำอะไรยังไงกันบ้าง
ก็ไปอะไรเพลินๆตามสไตล์เรา
อืม ค่ะ
นะคะไปพบกันเลยค่ะ
เพลินดีสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้กันครับ จะเป็นอย่างไรนั้น ตามดีไปกับเจ้าหน้าที่นำชมกันเลยครับ
ที่นี่นะครับเป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นะครับพิพิธภัณฑ์ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของผู้คนนะฮะที่เกี่ยวเนื่องกับดอกไม้นะฮะไม่ว่าชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิดจนตายนะฮะมีดอกไม้อยู่เคียงคู่ด้วยนะฮะเปิดได้ประมาณ1ปีนะฮะโดยศิลปินนักออกแบบจัดดอกไม้ที่มีชื่อเสียงในระดับนานาประเทศนะฮะคุณสกุลอินทกุลนะครับทางด้านนี้ได้เป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับซึ่งในห้องแต่ละห้องนะฮะก็จะแบ่งห้องจัดแสดงออกเป็นส่วนๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะฮะแล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่สะท้อนถึงดอกไม้นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของมรดกของไทยเรานะฮะเป็นมรดกเกี่ยวกับศิลปะการประดิษฐ์ดอกไม้ของไทยนะ ครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่ในส่วนของห้องจัดแสดงนะฮะในส่วนของห้องบายศรีนะฮะเป็นงานประดิษฐ์ดอกไม้นะฮะจากใบตองนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการนำดอกไม้มานะฮะประกอบพิธีการทำบายศรีสู่ขวัญนะฮะที่เห็นทางด้านนี้นะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของนะฮะพานขันหมากคู่นะฮะที่เราใช้ดอกไม้ในเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะฮะบริเวณรอบๆนะฮะก็จะเป็นในส่วนของนะฮะวัฒนธรรมดอกไม้นะฮะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะอีกทางด้านหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในส่วนของวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้นะครับการนำดอกไม้ต่างๆมาคิดเย็บแบบนะครับมาปักมามัดนะฮะแล้วก็มาร้อยเป็นมาลัยต่างๆ ครับตอนนี้นะฮะเรายืนอยู่ในส่วนของนะฮะโลกแห่งวัฒนธรรมดอกไม้ World of Floral Culture นะฮะก็เป็นในส่วนของวัฒนธรรมดอกไม้นะฮะที่สะท้อนออกมาเป็นวิถีชีวิตของผู้คนนะฮะที่เห็นอยู่ทางด้านนี้นะฮะเป็นนะฮะไฮไลท์เลยนะฮะเรียกว่าคัมภีร์ลับแห่งการจัดดอกไม้แบบโชกะจากสถาบันอิเคโนโบะนะฮะเขาบอกว่าเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้เรายังมีวัฒนธรรมดอกไม้ของแต่ละประเทศด้วยนะฮะอย่างเช่นของอินเดียนะฮะของจีนนะฮะอินโดนีเซียบาหลีนะฮะลาวนะฮะทิเบตนะฮะกัมพูชานะฮะทั้งหมดเลยก็เป็นวัฒนธรรมดอกไม้ของแต่ละประเทศ
น่าเสียดายครับที่ทางพิพิธภัณฑ์ขอสงวนการเก็บภาพบรรยากาศในหลาย ๆ ส่วน แต่ผมต้องขอบอกเลยครับว่าอยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นด้วยตาเปล่าจริง ๆ ครับ ว่าความสวยงามของบรรยากาศในสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไร และนี่ก็คือทั้งหมดของเพลินดีในสัปดาห์นี้ครับ พักสักครู่และกลับมาพบกับตามดีในช่วงต่อไป
ช่วงดูดีวันนี้นะคะ เรามีแขกผู้มีเกียรติที่โหชื่อเสียงโด่งดังเลยล่ะ
อืม
แล้วก็มีผลงานโชว์อยู่ที่ต่างประเทศอีกแล้วใครคะน้องนุชคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณลินดาเจริญลาภค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์ Lala Love กับ Lalalove London
โอ้ซึ่งที่บอกว่าโด่งดังต่างประเทศก็คือ
อืม
Lalalove London
ใช่ซึ่งไปอยู่ที่ Topshop Oxford Street เลยใจกลางแฟชั่นของโลกอืม
เขาเป็นใคร
ค่ะ
เราไม่เคยรู้ข้อมูลนี้มาก่อน
อืม
ไปพบกันเลยค่ะในช่วงดูดีค่ะ
ค่ะ ในช่วงดูดีวันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณลินดาเจริญลาภค่ะเจ้าของแบรนด์ Lala Love ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ โหเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองก่อนสิคะ
ค่ะ ชื่อลินดาเจริญลาภค่ะ ก็เป็นทำแบรนด์ชื่อ
ค่ะ
Lalalove London แล้วก็ Lala Love ค่ะ
อ๋อมีสองแบรนด์เลย
ใช่
อืม
ค่ะ ใช่เพราะว่า Lalalove London เราขายที่ลอนดอนค่ะ แล้วก็ Lala Love เนี่ยเราเพิ่งเริ่มขายที่ห้างสรรพสินค้า
อ๋อ
Emporium ค่ะสุขุมวิท
อ๋อ
24 ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์นี้ขึ้นมา
จริงๆแล้วก็เป็นสไตลิสต์ก่อนนะคะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเปิดแบรนด์หรืออะไร มัน
อืม
ค่อนข้าง lead ไปที่ การใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศด้วย
อืม
คือเราจบเรียนจบจากLondon
อืม
College of Fashion คืออยากเป็นสไตลิสต์เพราะฉะนั้นก็ฝึกงานอยู่ที่
ค่ะ
publication ที่อังกฤษ
อืม
หนังสือชื่อ Intersection Under Dazed and Confused Magazine
อื ม
อย่างที่รู้ว่าถ้าฝึกงานที่นู่นมัน คือไม่ได้ค่าใช้จ่ายใดๆแต่เราก็รู้สึกว่าเราเรียนแฟชั่นมาเราไม่อยากที่จะไปทำ
อืม
อะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับสายงานนั้น เราก็เลยตัดสินใจที่จะ
อืม
ทำกราฟิกบนเสื้อยืด
อืม
ขายเพื่อที่จะ ความ passion คืออยากเป็นแฟชั่นสไตลิสต์แต่เราก็อยากหาเงินที่จะ
อืม
ดูแลตัวเอง
อืม
ให้ได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องไปทำงานร้านอาหาร
ค่ะ
เพราะว่ามันคน ละสายงานกัน
อ่าฮะ
อืม
ทีนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ขายอยู่ที่ Spitalfields กับ Portobello
อืม
จนกระทั่ง distributor จากอิตาลีมาเจอ เขาขอเป็น distributor
อื
โอ
ค่ะแล้ว
ม
้
ก็เอาเสื้อยืดของเราไปขายที่ห้างในอิตาลี มันเลยเริ่มเรียนรู้จากตรงนั้น
ว้าว อืม
ใช่ค่ะ
คือเริ่มจากการที่แบบเล็กๆเนาะทำเสื้อยืดเออ
เออเดี๋ยวอยากถามเจาะลงไปอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่าทำลายบนเสื้อยืดมันเป็นลายเกี่ยวกับอะไรยังไงอะคะถึงขนาดที่แบบโหคนอิตาลีมาเห็นแล้วแบบเอาไปขายในห้างเขาเลย
ก็
อืม
ค่ะ มันก็คือเป็นลาย Animal Print นะคะ
อืม
ก็คือเราเป็นสไตลิสต์อยู่แล้ว เราก็ collaborate กับเพื่อนที่เป็นช่างภาพ ก็ถ่ายรูปสัตว์ แล้วเราก็เอามาทำกราฟิกเป็นลาย คือเป็นลายที่เป็น object
อ
คือ
อืมื
ม
เหมือนกับเราเรียนที่เป็นสไตลิสต์คือคอนเซปต์เราจะชอบคิดคอนเซปต์นั่นนี่ใส่ลงบน เสื้อ มันก็คือเป็นเสื้อขาว
อืม ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้อาจจะถูกใจที่เทรนด์ของตอนนั้นหรือเปล่าทำให้
อืม อ๋อ
อืม
distributor อยากที่จะ distribute ของเรา
อืม
ไปขาย stockist ที่ Rinascente ที่อิตาลีที่มิลาน
อ๋อ
ค่ะ มันก็เริ่มจากตรงนั้น
อืม
เรายังไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแบรนด์หรืออะไรมาก เราก็ได้รับการเรียนรู้ว่า อ๋อ มันจะต้องทำเป็น season นะ seasonal จากเสื้อยืดก็
อืม
lead ไปที่ ready to wear ต้องมี jumper ต้องมี
อืม
dresses ต้องมี
เริ่มใหญ่ขึ้นคอลเลกเริ่มเป็นคอล
เริ่มใช่
จาก
เลกชัน
เริ่มเป็นคอลเลกชัน
อย่างหนึ่งไปหลายๆ
เอ
ขึ้น
อย่าง
ใช
อ่
ใช่ค่ะ
แล้วโอ้โหเป็นคอลเลกชันปุ๊บเลยอยากรู้เลยว่าแล้วคอลเลกชันแรกที่ลองทำเหมือนกับที่ลองทำเสื้อยืดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีไหมคะ
มีค่ะ
แล้วทำปุ๊บเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับ Animal Planet เนี่ยแหละค่ะเ
อื
อ๋อ
ม
รา lead มาจากไอ้ตัวเสื้อยืดแล้วก็ทำแตกคอนเซปต์ออกมาเป็นเสื้อกระโปรงคาร์ดิแกน
อ่าฮะ
jumper bomber dress
อืม
ในผ้าแบบต่างๆ แต่ยัง lead ไปที่ลายปริ้นอยู่ ก็คือคอนเซปต์ลายปริ้นเราเอา
อืม
animal ผสมกับ floral ก็คือดอกไม้ผสม animal บ้างอะไรบ้างเป็นบาโรก
อืม
อ่
บ้างแต่
ค่ะ
า
ก็ยัง collaborate กับช่างภาพอยู่ดีในการถ่ายรูปที่จะลง
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในตัว production ในเมื่อตอนแรกเนี่ยเล็กๆเราทำของเราเองกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กทีนี้พอคอลเลกชันเริ่มใหญ่ขึ้นในแง่ของ
ค่ะ ค่ะ
production เนี่ยเราทำยังไงคะกลับมาเมืองไทยหรือว่าทำที่นู่นเลย
ตอนแรกก็ทำที่นู่นก่อน
อืม
จนกระทั่งมันเริ่มที่จะต้องเป็นคอลเลกชันขึ้น ก็เลยจะต้องกลับมา
อืม
production ที่เมืองไทยเพราะว่า
ค่ะ
production ที่เมืองไทยอ่ะจริงๆแล้วดีที่สุด
อืม
เพราะว่าราคาโอเค
อืม
ฝีมือของช่างตัดเสื้อฝีมือของ
อืม
คนทำไลฟ์คนทำ digital print ที่นี่จริงๆแล้วดีที่สุดแล้วก็เลยต้องกลับมาที่จะมานั่งแบบคือจับต้นชนปลายเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ทำที่นี่
อืม
คราวนี้ทราบมาว่ามีสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
ได้ไปวางขายในห้าง Topshop ของที่ลอนดอนด้วย
อืม
ค่ะ
โอ้โหอยากถามว่าอันนั้นคืออะไรคะ
อ๋อ
คอลเลกชันอะไรหรือว่าเหมือนเป็นเสื้อยืดอีกไหมหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นไม่ใช่เสื้อยืดแล้วค่ะอันนั้นมันเป็นคอลเลกชันแล้วค่ะเพราะว่า ตอนที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ย พอหลังจากที่ได้เรียนรู้ ขั้นตอนวิธีการที่ทำเป็นแบรนด์เกิดขึ้นเราก็ไปที่งานแฟร์ เรามีขาย อยู่ที่ Multi Brand Store ที่ East London ด้วยชื่อ The Leyden Showroom ก่อน ทีนี้ เราก็ไปงานแฟร์ที่เบอร์ลินพรีเมียมไปงานแฟร์ที่ปารีสทีนี้ buyer เขาเจอ 2-3 ครั้ง
อืม
เขาก็สนใจแล้วก็ติดต่อว่าสนใจที่จะเข้ามา จำหน่ายที่ Topshop ไหม
ว้าว
อืม
ซึ่งตรงนี้เราต้องไป present อีกทีหนึ่งต้องเอาคอลเลกชันเนี่ยไป present กับ Head Buyer กับ Buyer Team
อืม
Marketing Team แล้วเขาค่อย feedback เราว่าโอเคไหมเราก็รออยู่ประมาณ1 เดือนเขาก็
อืม
feedback มาว่าเขาจะให้พื้นที่เราที่จะ เอาแบรนด์เราไปขายที่ Topshop
อืม
ค่ะตอนนั้นจนถึงตอนนี้มาก็ปีกว่าแล้วก็โอเค
ซึ่งเป็น Topshop เป็นออกฟอร์ดด้วยใช่ไหมคือแบบว่าเป็นใจกลางของแบบว่าแฟชั่นเลย
Oxford Street Flagship
โอ้ย
คือทุกคนไปเที่ยวอังกฤษก็ต้องไปที่นี่เด็กนักเรียนอยากไปช้อปปิ้งก็ต้องไปที่นี่
โอ้ย
ในความเป็นคนไทยหรือในความเป็นตัวคุณนานาเองอะไรที่ทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้
ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนไทยแล้วไปอยู่ต่างประเทศยังไงก็ต้องสู้ <laughs> เพราะว่ายังไงก็ต้องแบบถอยไม่ได้เพราะจะถอยไปไหนถอยก็ต้องถอยกลับมาบ้านเราซึ่งเราอุตส่าห์เรียนจบมา
อืม อื ม ค่ะ อืม อืม
จากที่นู่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม อืม
คือจะมานั่งแบบ คิดว่าเอ๊ะทำไมเราทำไม่ได้เลยไม่ได้แล้ว
อืม
อุปสรรคความลำบากที่พบเจอก่อนจะได้แบบมีแบรนด์ตัวเองไปตั้งอยู่ที่ Topshop ค่ะ
ค่ะ
คืออะไรคะ
ก็คงจะเป็นการที่มีใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะคะก็คือเราก็ต้องทำงานคือสมัยเอาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยการเรียนมหาลัยไม่ทราบว่าที่นี่ยังไงแต่ที่นู่นคือการเรียนมหาลัยต้องทำงานพิเศษไปด้วย
อืม อืม
จะไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียว
อืม
สมมุติเราเรียนกลางวันเราก็ต้องวิ่งไปห้องสมุดภาษาอังกฤษเราก็ต้อง เรียนรู้เพิ่มขึ้น ในเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะก็ต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างพอหลังจากนั้นเราตอนเย็นเราก็ต้องไปทำงาน
อืม
เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องไปทำงาน มันจะเป็นวงจรอย่างเงี้ยที่แต่เราก็ต้องแบบเราก็ต้องทำให้ได้เวลาตอนเช้าเราก็ต้องมีงานเพื่อจะ
ค่ะ
present หน้าห้อง คือ มันไม่ใช่แค่เรียนกลับบ้านนอนคิดว่าจะทำโปรเจกต์อะไรยังไงไม่ใช่มันคือการ
อืม
run คือการ วิ่ง
Circle of Life มาก
ใช่คือการวิ่งทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ย
ถามความรู้สึกหน่อย
ค่ะ
moment ที่แบบวันแรกที่เขาเอาแบรนด์เราไปตั้งที่ Topshop ไปเห็น
ค่ะ
รู้สึกยังไง
panic attack <laughs> ยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วจะจัดยังไงดีนะจะ
เอาไหม
merchandise ยังไงดีนะก็คือจริงๆไม่ได้ professional ทางด้านนี้ตั้งแต่แรกคือเป็น stylist แต่เราต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ได้ก็ต้องแบบครูพักลักจำทำนี้ไอ้นี่มันไว้อย่างนี้ไอ้นี่ไว้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดูว่าคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรทุกอย่างต้องเรียนรู้หมด
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราเก่งมาตั้งแต่เกิดคือยังไงก็ต้องเรียนรู้หมดก็ต้องแบบ research ต้องดูต้องอะไรอย่างเงี้ยถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแต่ว่ามันก็มีแรงใจในการที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จแต่ก็พยายามอยู่
ซึ่งตอนนั้นที่คือเข้า Topshop นี่คือทำคนเดียวเลยถูกไหมเพราะเรายังไม่ได้เป็นมีตัวแบบมีแบรนด์มีนู่นนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ขนาดนี้อืม
คราวนี้เขาบอกว่าการเป็นที่หนึ่งว่ายากแล้ว
อืม
การรักษาความเป็นที่หนึ่งไว้ยากยิ่งกว่าเช่นเดียวกันการได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นว่ายากแล้วการพยายามให้มันอยู่ตรงนั้นอย่างยั่งยืนเนี่ย
ค่ะ ใช่ยากกว่า
ตรงเนี้ย ยากกว่าใช่ไหม
ทำยังไง
ใช่ค่ะ
เราทำยังไงอะคะ
อืม
ก็ต้องเรียนรู้ต้อง research ทุกอย่างในทุกเดือน
อืม
แบรนด์เนี่ยมี season 2 season แต่ between season คุณก็ต้อง research ว่าอะไรมาอะไรไม่มาคุณก็ต้องแบบเพราะเขาทำเร็วมากต่างประเทศทุกสิ่งทุกอย่างทำเร็วมากบางทีอาจจะไม่ได้มี2
อืม อืม
season อย่างเมืองไทยด้วยซ้ำมี4 season ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องตามเขาให้ทันไม่ใช่แค่ตามให้ทันสิต้องไปเขาให้ทัน
อืม อืม
เรามีวิธีการปรับ
ค่ะ
คอลเลกชันเรายังไงอย่างเช่น โครงหลักคอลเลกชันเป็นเรื่องนี้แต่พอมันต้องเปลี่ยนทุกเดือนหรืออะไรมีอะไรเพิ่มเข้ามามันมีการเปลี่ยนถึงคอลเลกชันไหมหรือว่าแค่เปลี่ยนรายละเอียดเป็นเหมือน
ค่ะ
minor change ถ้าเป็น
อ่าฮะ
อืม
รถยนต์ก็คือ minor change อย่างเงี้ยค่ะเรามีตรงนั้นไหมคะ
ค่ะ เราคงคอนเซปต์ไว้เป็นคอนเซปต์ season แต่ว่าเราจะมีเปลี่ยนสไตล์หรือ pattern
อืม
หรือผ้านิดนึงของในแต่ละเดือนก็คือการมี newness
อืม
ค่ะก็คือเราก็ต้องไปเขาให้ทันก็ต้องมี newness ทุกเดือน
อืม
ค่ะเหมือนกับ Topshop ยังไงคุณก็ต้องมี newness ทุกเดือนเราก็ต้องมีแบบนั้น
อืม ของเรามาเติมด้วย
ใช่ค่ะ
นี่
อืม
ใช่
ยังไม่ทันถามถึงในไทยเลยนะ
อ่า
อันนี้เพิ่ง Lalalove London
ลาลาลอนดอน
ลอนดอนอ่า
เหลือ Lalalove ที่อยู่ในไทย
ค่ะ ค่ะ
คงต้องเป็นเทปหน้าแล้วล่ะค่ะน้องนุชค่ะ
อืมค่ะ
โอ้ยวันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวมายังไงมาต่อกันอีกเทปหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณคุณลินดามากเลย
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
นะค
ค่ะขอบคุณ
คุณลินดาค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะรายการตามดีนะคะก็ได้พาทุกท่านนะคะผ่านช่วงเวลาดีๆไปกับเราทั้งสองคนค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการตามดีได้ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนได้นะคะหรือจะกลับไปติดตามดูใน Facebook ก็ได้นะคะในด้านล่างนี้เลยนะคะพบกับเราสองคนได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ